กำลังใจกับทัพนักกีฬาลูกนักเรียนของเรานะครับ
สวย
ครับผมนะครับไหล เลยนะครับไหลเลยเดี๋ยวเราจะได้ นะครับผมแล้วก็ นำเงินตรงนี้ไปสนับสนุนในกิจกรรมด้านต่างๆนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับลูกน้องจากทางหมู่บ้านที่ร่วมกันสมทบทุนนะครับจัดการแข่งขันกีฬาสีนะครับเป็นที่ราชเรียนในวันนี้ด้วยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับเชิญดูแถวด้วยครับน้องนักเรียนของเรานะครับดูแถวด้วยนะครับ
ตามป้ายเลย
ย่างเท้ารอนะครับย่างเท้ารอเลยนะครับ
ตอนนี้ขบวนสุดท้ายก็เข้ามาถึงบริเวณสนามแล้วนะคะ ป้ายแต่ละสีนี่คือคึกคักมากทันที
ครับผมโอ้คนถือป้าย ปีหน้าสงสัยจะได้เอาไปเป็นดรัมเมเยอร์แล้วแหละ ถ้าจะพูดดีขนาดนี้ ตรงนี้นะครับก็
ตอนนี้ขบวนดรัมเมเยอร์กำลังโชว์พวงประภานะคะโชว์ประภาอยู่
ในแดนภาคอีสานเรามีชีวิตอิสระ พี่ข้าวหอมและน้องผักกาด
พอครับขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ปกครองนะครับ และก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการ
ค่ะ
เข้าสู่พิธีการนะครับ การ กล่าวรายงานและก็ฟังคำรับกล่าวรายงาน และก็กล่าว
ค่ะ เปิด
พิธีเปิด
ค่ะ
ในการจัดกิจกรรม และก็ให้โอวาทกับลูกๆนักเรียนโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดในการแข่งขันกีฬาสีเบงท่าลาดเกมในปีการศึกษา 2568 ในปีนี้ครับ
ค่ะ
เรียนเชิญคณะครูทุกท่านนะครับ
ค่ะ
คณะผู้จัดงานนะครับ ธงสีไม่อย่าเพิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นการเชิญธงสี
เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถด้านกรีฑาและกีฬา 2. เพื่อให้นักเรียนได้รู้จักระดับอำเภอและระดับเขต ต่อไป 6. เพื่อฝึกให้นักเรียนเยาวชน และประชาชนทั่วไปเป็นคนมีจำนวนนักเรียนโรงเรียนบ้านเบญทราช เข้าร่วมทำการแข่งขัน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวมทั้งสิ้น 156 คน โดยแบ่งออกเป็น4สี ดังนี้ 1. สีแดง
หมายแรกยกมือขึ้นแล้ว หมายสองครับ หมายสามครับหมายสาม หมายสามหมายสามหมายสามไม่ใช่สีครับ
หมายสาม
หมายสามคนที่จะวิ่งต่อหมายสามครับยกมือขึ้น
นั่ง นั่งอยู่นั่นนั่งนั่ง
หมายสาม หมายสี่ครับ พร้อมเนาะ
อ๋อ
พร้อมโบราณพลังตัวยังมันสิสีเขียวไปอยู่ทั้งหมดเลย ออกแล้วเราไปกดไปอยู่ไม่เกิน12 ทียิงเรา4คูณ81ออกไปแล้วสีเขียวอยู่ก่อนเพื่อนตามด้วยสีเหลืองตี หนีพ้นไม่พ้นตามมาด้วยแดงและน้ำเงินวิ่งอย่างสวยงามแล้วครับว่ายังไงยังดีกันไม่ออกยังบอกกันไม่ถูกว่าใครจะสูสีเหลือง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 ไม้สองส่งต่อด้วยไม้สามแดงแดงและเขียวแดงเหลืองเหลืองเขียวสีน้ำเงินก็ยังอยู่ท้ายเพื่อนในตอนนี้ไปแล้วสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองสีเหลืองคู่ที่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 ทั่วเข้าเส้นชัยขออภัยนะครับ ช่วยขยายเมนูให้ใหม่เลยครับว่ารู้สึกว่ามันจะคู่ที่ ว่าอย่างไรคู่ที่คู่ที่ โอ้เข้าเส้นชัยไปเลย โอ้มันมากครับคู่นี้ มาทาคอยแน่สีน้ำเงินว่า อีกแล้วพี่น้องเอิญระวังสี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 ไปด้วยสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองสีเขียวยังคู่ขี้สูสียังหนีกันไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่า เจ้ามาท่านไม้สามไม้สามน้ำเงินเหลืองเหลืองไปแล้วน้ำเงินว่ายังไงแดงแดงเขียวเขียวไปไป สีเหลือง ไปแล้วคนที่หนึ่งตามด้วยสีน้ำเงินแล้วก็ สีเขียวต่อไปด้วยแดงค่ะเอ้าคือผมเล่นนี่อย่าง เอ้าเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆแล้วมาท่านมูนะเฮ็ดดีๆเอาเข้าลงที่ดินข้างหนึ่ง นั่น โอ้ยทาเอียงแบบนั้นทาเอียง พอเขาสอนว่าจังสันพ่อทานั่นพ่อวะ ออกไปแล้วออกไปแล้วแดงไปก่อนมูแล้วพี่น้องว่าได้ไหนสีเขียวสีเหลืองบอลเงินมาแล้วเหลืองเหลืองแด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 งมาจากไหนแดงไปก่อนบูหันกูตายกันที่สามแล้วต้องสีเขียวสีเขียวสีเขียวไม่ที่สามไม่ที่สามโอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟเพียขาสียังจี้กันอยู่ยังหนีกันไม่เท่าไหร่ยังบอกไม่ถูกว่ายังไงใครจะได้ใครชนะไม่เที่ยวที่ไปแล้ว โอ้ยเอามาทำยังไงวะ ไปทาสีเขียวแน่พี่น้องเปิดผมเพื่อสีเขียวนะครับโอเคครับขอบคุณมากวิ่งได้สวยงาม เพื่อนว่ายังไงจะตามที่ตามจิตตามตริตตามจิตกระชิดกันได้หรือไม่ได้เขียวยังอยู่ก่อนเพื่อนมาตามด้วยสีเหลืองแดงจะแซงตามโค้งหรือว่าสีไปแล้วน้ำเงินกับเขียวยังคู่ที่สูสีหนีออกมาแล้วเขียวว่ายังไงจะเอาโดนหลังจากนั้นก็คงจะร่วมรับประทานอาหารนะครับ ไม้แรกครับยกมือขึ้นครับ ไม้สองครับ ไม้สอง ไม้สามครับ ไม้สามทุกคนเลยครับเข้าไม้สี่ พร้อมแล้ว ออกไปอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยจับตาดูที่สนามของโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดในวันนี้ของโรงเรียนบ้านเบงท่าลาดไม้สองส่งมาแล้วมาต่อด้วยไม้สามไม้สามไม้สามว่ายังไงส่งตึงส่งตึงไม่ได้ตามไปแล้วไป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 เขียวยังดูเขียวยังดู ไปไปคู่ที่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 แล้วก็คู่ เฮ้ย
หน่อยนะครับ กับสีเหลืองเนี่ย อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสีน้ำเงินมีตัวจี๊ดนะครับแต่สีเหลืองก็มีตัวจี๊ดเช่นเดียวกันนะครับ